ไม่มีแหวน ไม่มีเงิน ไม่มีดอกไม้จะมอบให้ ยุคสมัยนี้ซอยกันทำมาหาแดก ดีกว่าตื่นเต้นกับวันแปลกๆของต่างชาติ ถ้าอยากจะรวยอ่ะ แก้ว
มึงบ่ต้องเอากูไปวัดกับผู้ใดดอก กูเป็นสังฆทานคุย
มาแต่ใส่ครับนี่
ปากเซ
คันเมืองเล่าวมันอ่างว่าง รถไถห่างๆ เมืองไทยยังถ่าสีเจ้าอยู่เด้แก้ว เศรษฐกิจแบบนี้ หากินก็บ่ดี หาสีก็บ่หมานมื้อคืนนี่วันพระกระสือแหมลอยมาแต่หัวกับแสงข่อยก็เลยถามว่าใส่เจ้าไปใส่ละว่าซั่นใส่แหงพะนะ กะหังบัดนี่กระด้งกะบ่มีช่วงนี้มันแพงเพิ่นว่าผีโพ่งบัดนี่แสงก็บ่ได้ใช้ช่วงนี้ค่าไฟราคาสูง <laughs> ยากคนผี ฝากถึงพวกที่มันดูถูกคนอื่นว่า ขับรถสี่ประตูทำเป็นโชว์ ตอนที่มึงจะดูถูกคนอื่นน่ะ มึงขับรถอะไร ถ้ามึงขับรถซุกรถไถนารถจักรยานยนต์มึงไม่ต้องไปดูถูกเขา ปลอบกินคน ดูถูกว่ามึงพื้นฐานของเจ้าของ ให้มาสี่แม่มันนี่ ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข หนึ่ง อย่าเสือกเรื่องของชาวบ้าน สอง อย่าเอาเรื่องตัวเองไปให้ชาวบ้านเสือก สาม ซี่กัน ซี่กัน ซี่กันในวันที่โดนเสือก แก้ว มึงจะโกรธ มึงจะเกลียด มึงจะเครียดให้คนที่นินทามึงได้ แต่มึงสิมาเครียดให้คนที่บ่ให้มึงยืมเงินบ่ได้ชื่อปีปราบ ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว มันตายบ่อยู่ผู้เดียวน่ะคันอยู่ผู้เดียวมันตายน่ะหลวงพ่อมรณภาพเบิดวัดแล้ว แก้ว